เริ่มต้นแค่ สามพัน บาทเท่านั้น สวัสดีครับผมเซลอาร์ตเต็นเฮียยุทธ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมพูดอยู่ผมพูดตัดเอาใหม่นะ
กวนตีนขมับแม่ง
ตอนนี้เราอยู่กับยาริส เอทีฟ รถอีโคคาร์สุดประหยัดน้ำมันของค่ายโตโยต้านะครับ ในตัวเรื่องของรายละเอียดตัวรถยนต์เดี๋ยวเซลแมนจะเป็นคนแนะนำครับผม
ครับผมเรามาดูกันที่ฝากระโปรงรถนะครับ คันนี้ได้เครื่อง หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดสอง
อ้าวแล้วบอก หนึ่งจุดหกเอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งจุดสอง ยาริสกูดูผิดกูเดียว
คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Eco Car ประหยัดน้ำมันพร้อมใช้ในยุคนี้ครับ
และสำหรับเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวรถจะมีความประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร และนี่นะครับคือทางด้านหลังมีทั้งกล้องมองถอยหลังและเซ็นเซอร์รอบคัน และที่สำคัญมีโลโก้เสริมความแรงลิเวอร์พูลตอนนี้ด้วยนะครับ และมาทางด้านข้างจะเป็นแม็กเดิมโรงงาน ตัวนี้จะเป็นแม็กสิบห้าและมีลาย two-tone จากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ ส่วนข้างด้านข้างตัวนี้จะเป็นฟิล์มมืดฟิล์มดำติดมาให้จากตัวรถและพร้อมกันศาสตร์ ส่วนด้านหน้าที่เรามาเจอกันก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี โคมดำมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ สำหรับโดยรวมรถตัวนี้นะครับ เป็นรถเหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้น หรือนักศึกษาที่อยากจะเดินทางทำงานในเมืองประหยัดน้ำมัน และผ่อนสบายๆครับผม
แล้วมาพบกับภายในของรถคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นเบาะหนังเย็บด้ายแดง หน้าจอทัชสกรีนได้ครับ และที่สำคัญกุญแจคันนี้เป็นระบบ push start ครับ วางตรงนี้แล้วสตาร์ทได้เลย ภายในเป็นเบาะหนังเย็บด้ายแดง พร้อมกับที่นั่งกว้างขวางครับ
และสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจรถเก๋งเรามีผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน บาทเท่านั้นสำหรับใครที่ทักเพจเข้ามาตอนนี้และ walk in เข้ามาหน้าร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ครับ
สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าครับ และส่วนลดเราจัดให้จุกๆไปเลยครับ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาททุกคันในเต็นท์ครับ
และเราพบกันใหม่ครับผมเซลอาร์ตและเซลแมนสวัสดีครับ
ครับผม
อย่าลืมมาพบกับเซลป๊อปด้วยนะครับจุกรู